มา เฮ้ย ขาขี้กระตือจังหน่อย โอ้ โอ้ อือ อ่า อ่า อืม โอ้ ของเสียพี่น้องเลย อืม เอา อืม โอ้ แซ่บครับ ยังจะติดมันหลายๆผมยังมักพี่น้องเลย อืม คำยังไงซอยจุ เบิ่งแก้วก็เต็มถ้วยเลยแก้วพี่น้องเห็นบ่ สะใจครับ สูตรสดผม อืม ขมครับ อืมเบิ่ง สูตรสด มา อืม เพิ่มความขมเข้าไป อุ้ย นี่ อันนี้ ของแก้คาวพี่น้องมาเนี่ย ของแก้คาวผม พี่น้องว่าเป็นหยังหน่อยเนาะ ของแก้คาว อ่า ของแท้อีดีว่ะ สูตรสดเอา แซ่บพี่น้องเอ้ย ขึ้นยากมื้อเนี่ย โอ้ย อืม อืมเดี๋ยวผมมัก มันมันอย่างที่ได้ผมมักอ่ะ อืม อืม มันมันอย่างที่ได้มักเนี่ย เทิร์นสองไปเลย มักอย่างที่ได้มักควบมัก มักติดมันจังหน่อย อู้สด อืม คัก ว่า <coughs> หวานมากกว่าแนวอื่นผุดไป <laughs> คนมันมักนะพี่น้องเนาะ จะว่ากินอยู่น้ำบ้านนอกน้ำ ทุ่งไร่ทุ่งนาอีกฟิวหนึ่งเนี่ย บรรยากาศมันได้ อืม อู้เสียบมือเก่า อืม มันต้องสด มันต้องสดพี่น้อง สูตรผมต้องสด อืม ช่วงนี้วิวบ่แล่นพี่น้องเอ้ย รู้สิว่าจั่งใด วิวบ่แล่นบ่หยังช่วงนี้อยู่ซื่ออยู่ ลงหยังไปก็ร้อยสองร้อยวิววันนี้ อืม จะไปเฮ็ดหยังบ่ถูกใจเพิ่น อืม เฮ็ดหยังบ่ถูกอี <coughs> บ่ถูกใจเพิ่นบ่หรือจั่งใด โอ้ยเหงื่อแตกบาดเนี่ย เนี่ยผมนี่มักจังซี่เด้ผมเนี่ย เนี่ย มันขาวๆแสกจังซี่ แต่ว่าคันเป็นเสือฮ้องไห้เป็นเอื้อบักพร้าวมันกึดกึดกึดจังซี่อื้อหือมัน อื้อหือพี่น้องอะ มักคัก จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันแซ่บอีหลีเห็นบ่ สำหรับคนบ่กินก็บ่รู้จักว่าแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม สำหรับคนกินคนมัก อุ้ย มันก็ เห็นอยู่ไสก็แซ่บอยู่หั่นน่ะอืม อืม มันผักแตก อืม คัก มา อันแข็งๆนี้ ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหลาย อืม สุดยอด เฮ็ดกินยามใดก็บ่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ย แซ่บ ฮะ อีกจักเบรกเนี่ย ได้อยู่สองเบรกมั้งเนี่ย เบิ่งเหือหน้าผากแตก มา อุ้ย ผักเหี่ย ผักพวกนี้บ่ค่อยอยากเข้ากันเนี่ย ผักติ๋วผักแพรวไปซั่น อืม โอ้พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ความแซ่บนี่มันตั๋วบ่ได้อีหลี มันตั๋วกันบ่ได้พี่น้อง อย่างอื่นพอตั๋วได้อยู่ แต่คันความแซ่บนี่บ่ตั๋วบ่ได้ อืม อืม บักพริกข้อยก็ปลูกเองเบิดนี่ <coughs> อู้ยแจ่ว <coughs> เฮ็ดเองไคแหน่มันเบามือได้เรื่องเผ็ด คันบ่เผ็ดก็กินได้หลาย อืม ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อผู้บ่กินดิบเด้อครับ ผู้ใดบ่มักบ่หยังก็บ่ว่ากันเนาะเลื่อนผ่านไปนะครับ คันผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ เบิ่งดิพุ่นเอา บ่แม่นตอนน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย มือเหงื่อผมแตกนี่ล่ะ แซ่บ คัก <coughs> สร้างความแซ่บนี่เป็นได้ก็เป็นนะอืม อืม อุ้ย